เดินลูก เดินครับ เดิน
นี่เองทำไมเขาห้ามเข้าไปอ่ะ
เหรอเขาไม่ได้ห้ามนะลูก ก็เข้าไปได้นะ
เข้าไปได้เหรอ
ครับ อย่าวิ่งเอฟอย่าวิ่งลูก
มันจะตก
มันจะล้ม
ไป
โอ้สูงมากเลย ขากลับออกยังไงเนี่ย
อะนี่ไง โอ้ อุ้ยสวยมาก ว้าว
ว้าว เหมือนในรูปไหม
เหมือน
เหมือนในรูปไหมล่ะ
ไหนพี่ดู
ไหนเอามาดู เอามาดู
ฮะป้ายหล่น
สวยมากเลย
หล่นไปไหน
ฝั่งนี้หรือเปล่า เออ นั่นแหละ
นี่
ไหน